อ่า มาถึงข้อ สิบแปด กันนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนเต็ม โดยที่ a มากกว่า สอง และ สิบหก a ลบหนึ่ง หารด้วย เจ็ด a ลบเจ็ด เท่ากับ b หาว่าค่าของ a หารด้วย a ลบ b เนี่ย อยู่ในช่วงใดต่อไปนี้ครับ ชอยนะครับ ก็จะมีช่วงปิดลบสองถึงช่วงศูนย์เปิด ปิดศูนย์ถึงสองเปิด ปิดสองถึงสี่เปิด แล้วก็ปิดสี่ถึงหกเปิดครับ ก็ข้อนี้ก็ทำยังไงดี อ่านโจทย์ก่อน เรารู้ว่า a กับ b มีตัวแปรสองตัวถูกไหม เขาบอกเป็นจำนวนเต็มด้วย ซึ่งโดยที่ a มากกว่าสอง เขาให้ a มาว่ามากกว่าสอง แล้วเขาก็ให้ แต่เขาให้สมการมาแค่สมการเดียวคือสมการนี้ แล้วมีสองตัวแปร อืม เพราะฉะนั้นทำยังไง ข้อนี้ทำยังไงดี เราก็ต้องมาดูที่สมการที่โจทย์ให้มาถูกต้องไหม ว่าโจทย์ให้ สิบหก a ลบหนึ่งหาร เจ็ด a ลบเจ็ด เนี่ย เท่ากับ b โจทย์กำหนดสมการนี้มาให้ เราก็ทำการคูณเลย คูณไขว้เลย สิบหก a ลบหนึ่ง เท่ากับ เจ็ด เอ บี ลบ เจ็ด บี จากนั้นเราทำการย้ายข้างไปให้หมด อ่า ไม่ใช่ ย้ายข้างตัวแปรให้มันอยู่ในฝั่งเดียวกัน เจ็ด เอ บี ลบ เจ็ด บี ลบ สิบหก a เท่ากับ ลบหนึ่ง ถูกต้องปะ อืม วิธีทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อเราจะต้องแยก a กับ b ออกมาเป็นสองวงเล็บ แล้วคูณกันเท่ากับจำนวนเต็มจำนวนหนึ่ง อ่า จากนั้นเราจึงแยกตัวประกอบจำนวนเต็มออกเป็นสองตัว แล้วก็ได้ว่าตัวหนึ่งเท่ากับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งเท่ากับตัวนี้ อ่า ดูต่อไป เป็นข้อนี้แยกได้ยังไง ข้อนี้แยกได้ยังไง แยกได้โดยการ โดยการที่เราจะบวก สิบหก อ่า บวก สิบหก ทั้งสองฝั่งได้เป็น เจ็ด เอ บี ลบ เจ็ด บี ลบ สิบหก เอ บวก สิบหก เท่ากับ สิบห้า อ่าเรียบร้อยจากนั้นเราก็มาดูตรงนี้ว่ามันแยกตัวประกอบได้ไหม แยกได้ถูกปะดึง เจ็ด เอ บี ออกมาจากสองตัวแรก ดึง เจ็ด บี ออกมาจากสองตัวแรกเหลือ a ลบหนึ่ง ตัวหลังดึง ดึงลบสิบหกออกมา ก็เหลือ a ลบหนึ่ง เท่ากับสิบห้า อ่าสองพจน์มี a ลบหนึ่งเป็นตัวประกอบเหมือนกันเราก็ดึง a ลบหนึ่งออกมา ข้างหน้าเหลือ เจ็ด บี ลบสิบหก อ่าเรียบร้อยแล้วได้ได้สมการนี้มาแล้ว ก็ยังคงเหลือเป็นสมการเดียวที่มีสองตัวแปร เหมือนเดิม แต่ แต่อะไร แต่เรามาดูข้างหน้ามันเกิดจากเลขสองตัวคูณ เกิดจากวงเล็บสองวงเล็บคูณกันเพราะฉะนั้นเราลองแยกตัวประกอบข้างหลัง สิบห้าเนี่ยมันเขียนเป็นอะไรได้มั่ง เป็นหนึ่งคูณสิบห้า เป็นสามคูณห้า ถูกไหม แล้วเป็นอะไรอีก อ่ะแยกได้เป็นแบบนี้ถูกต้องไหม จากนั้นเนื่องจาก โจทย์เขากำหนดว่า a และ b เป็นจำนวนเต็ม ถูกไหมโดยที่ a มากกว่าสอง อ่าเราก็มา เราก็มาดูเงื่อนไขที่ a มากกว่าสอง ในเนี้ยของเราเน่ะมันเป็น a ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้า a มากกว่าสอง a ลบหนึ่งจะต้องมากกว่าเท่าไหร่ลบหนึ่งทั้งสองข้าง a ลบหนึ่งมากกว่าหนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้นจะได้ว่าสิบห้าของเราเนี่ยมันจะต้องแยกเป็นแค่ตัวบวกคูณกันเท่านั้น ถูกต้องไหม อ่าก็เหลือห้าคูณสามอีกอันหนึ่ง อ่าฝั่งที่เป็นลบใช้ไม่ได้เลยเพราะว่า a ลบหนึ่งของเรามันจะต้องมากกว่าหนึ่ง พอเสร็จปุ๊บเราก็แยกเป็นกรณีสามกรณี กรณีแรก เราให้ a ลบหนึ่ง เราจะมี a ลบหนึ่งกับเจ็ด เจ็ด บี ลบสิบหกใช่ปะ เจ็ด บี ลบสิบหกกรณีแรกเราให้ a ลบหนึ่งเป็นสาม เจ็ด บี ลบสิบหกเป็นห้า อ่าแล้วก็เป็นห้าเป็นสาม เป็นอะไรอันนี้เขาบอกว่า a ลบหนึ่งมันจะต้องมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้น มันก็เป็นสิบห้าถูกปะแล้วก็เป็นหนึ่ง แยกออกมาได้สามกรณี คือสามกรณีนี้จากนั้นเราก็หาค่า a กับ b ของแต่ละกรณี ได้ว่าอะไร กรณีแรก a ลบหนึ่งเป็นสามได้ a เท่ากับ สี่ถูกปะ b ลบสิบหกเท่ากับห้า ย้ายสิบหกไปบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ด เอาเจ็ดไปหารเหลือ b เท่ากับสามอ่า กรณีที่สอง a ลบหนึ่งเท่ากับห้า a เท่ากับหกถูกปะ b ของเราเป็นอะไร เอาสิบหกไปบวกเป็นสิบเก้าได้เป็น สิบเก้าส่วนเจ็ด ข้อสาม a ลบหนึ่งเป็นสิบห้า a จะเป็นสิบหก และ b เป็นอะไร b เอาสิบหกไปบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดส่วนเจ็ด เราได้แล้วสามเคส แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคำตอบไหนถูกต้อง คำตอบไหนถูกต้อง ก็ย้อนกลับมาดูที่โจทย์ โจทย์กำหนดว่า a และ b เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น b เป็นเศษส่วนได้ไหม ไม่ได้ เป็นเศษส่วนได้ไหม ไม่ได้ เหลือข้อหนึ่ง เคสที่หนึ่ง ที่ a และ b เป็นจำนวนเต็มคือ a เท่ากับสี่ และ b เท่ากับสาม อ่าได้คำตอบข้อนี้แล้วว่า a ของเราเนี่ยเท่ากับสี่ b ของเราเนี่ยเท่ากับสาม a เป็นสี่ b เป็นสาม แทนค่าลงไป เขาให้หาค่าของ a ส่วน a ลบ b เป็นเท่าไหร่ a เป็นสี่ถูกปะ b เป็นสาม เท่ากับ สี่ส่วนหนึ่งตอบ สี่ แล้วเราก็มาดูว่าสี่ของเราเนี่ย คำตอบที่ตอบสี่เนี่ย อยู่ในช่วงใด อยู่ในช่วงนี้ไหม ไม่ใช่ถูกปะเพราะว่าถ้าเป็นข้อสามเนี่ย คือ ช่วงนี้ ช้อยข้อสามเนี่ยมันคือช่วงนี้ ศูนย์ สองปิดถึงสี่เปิดคือมันไม่เอาสี่เพราะฉะนั้นสี่ไม่อยู่ในช่วงนี้สี่อยู่ในช่วงไหนต้องอยู่ในช่วงนี้ ถูกปะพอเซตพอเราลากเส้นจำนวนมันจะเป็นรูปนี้ เอาสี่เพราะฉะนั้นสี่อยู่ในช่วงนี้ก็จะตอบช้อยส์ สี่ อ่า โจทย์ข้อนี้ก็ มาทบทวนอีกหนึ่งรอบ โจทย์ข้อนี้มันก็เป็น เป็นอีกแนวหนึ่งที่โจทย์ชอบ ออกก็คือ มันมีสมการที่มีสองตัวแปรแต่ว่ามีสมการเพียงสมการเดียว เมื่อสมการสองตัวแปรแต่มีสมการเดียวทำยังไงเราจะต้องย้ายข้าง ตัวแปรไปอยู่ฝั่งหนึ่งให้หมด จากนั้นพยายามจัดรูป พยายามจัดรูปอันนี้ให้เป็นให้อยู่ในรูปสองวงเล็บคูณกัน โดยอันนี้เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า อ่ะเราจะต้องจัดรูปให้ วงเล็บหนึ่งเหลือแค่ b วงเล็บหนึ่งเหลือแค่ a เพราะฉะนั้นเราจะต้องดึง b ออกมา ดึง เจ็ด บี ออกมาก่อน พอดึง เจ็ด บี อันนี้มันเหลือ a ลบหนึ่งถูกปะ ดึง เจ็ด บี ออกมาเหลือ a ลบหนึ่งข้างหลังทำยังไงให้เป็น a ลบหนึ่ง ก็บวกสิบหกเข้าไปทั้งสองข้างแล้วดึงลบสิบหกออกมาเหลือเป็น a ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ต้องบวกสิบหกด้วยแกเป็นสิบห้า อ่าก็คือที่มาของ สมการนี้ จากนั้นจากสมการนี้เราก็ไปดูเงื่อนไข คือถ้ามันเป็นสิบ ถ้ามันสองตัวสองวงเล็บคูณกันได้สิบห้าเนี่ย มันจะเป็นอะไรได้มั่ง เป็นหนึ่งเป็นสิบห้าเป็นสิบห้าเป็นหนึ่ง เป็นสามเป็นห้าเป็นห้าเป็นสาม ถูกไหม และเป็นอะไรอีก เป็นลบหนึ่งลบสิบห้าถูกปะ ลบสิบห้าลบหนึ่ง ลบสามลบห้า ลบห้าลบสาม เป็นได้หลายกรณีมาก แต่แต่ว่าอะไร เราไปดูโจทย์ โจทย์เขาบอกว่า a ของเรามันมากกว่าสอง แล้วในเนี้ย มันมีวงเล็บหนึ่งที่เป็น a เพราะฉะนั้น a มากกว่าสอง a ลบหนึ่งจะต้องมากกว่าหนึ่ง พอ a ลบหนึ่งมากกว่าหนึ่ง วงเล็บนี้จะต้องเป็นบวกเสมอถูกป่ะ เพราะมันมากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราตัดอันที่เป็นลบออก และตัดอันที่มันสมมติให้อันนี้เป็น a ลบหนึ่ง ตัดอันที่มัน a ลบหนึ่งเป็นหนึ่งออกด้วย เพราะว่าเขาบอกว่า a ลบหนึ่งมันมากกว่าหนึ่ง ก็จะเหลือแค่สามเคส ก็คือสามเคสนี้ อ่าสามเคสแบบนี้ a ลบหนึ่งเท่ากับสามเท่ากับห้าเท่ากับสิบห้า เจ็ด b ลบสิบหกเท่ากับห้าเท่ากับสามเท่ากับหนึ่ง จากนั้นเราก็แทน เราก็แทนลงไปให้ a ลบหนึ่งเท่ากับสาม a ลบหนึ่งเท่ากับห้า a ลบหนึ่งเท่ากับสิบห้า ก็ได้คำตอบออกมา สามคำตอบ ซึ่งมันจะต้องมีแค่คำตอบเดียวเดียวที่เป็นคำตอบ ที่ถูกต้อง มันจะมีแค่คำตอบเดียวที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ คำตอบข้อที่หนึ่งเคสที่หนึ่ง ถูกไหมเพราะว่าเขาบอกว่า a กับ b ต้องเป็นจำนวนเต็ม เป็นเศษส่วนไม่ได้ก็จะมีแค่ตัวเดียวคือ a เท่ากับสี่ b เท่ากับสาม จากนั้นเราก็แทนกลับเข้าไปในสิ่งที่เราต้องการให้หา a เป็นสี่ b เป็นสามลบกันเหลือสี่ สี่ก็จะอยู่ในช่วงนี้ช่วงที่สี่ก็คือปิดสี่ถึงเปิดหก อ่าข้อนี้นะครับก็จะตอบช้อยที่สี่ เรียบร้อย